สวัสดีวันจันทร์ครับ จันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 ครับจักรพันธ์ฟันธงมาแล้วนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน 8 คู่ครับ ในรายการ Segunda Division UEFA Nation League Ireland Premier League และก็ Argentina Premier B National ครับ ซึ่งหนึ่งใน 8 คู่นี้จะมีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม ที่ผมมีมาแจกกันวันละ 20 ตัวนะครับ ในส่วนของรายละเอียดและกติกา และจะเป็นคู่ไหนในระหว่าง 8 คู่ประจำวันนี้นั้น ก็ต้องไปติดตามกันในจักรพันธ์ฟันธงวันนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มเดียวกันกับพวกเรา ผมขอมอบสิทธิพิเศษให้นะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเท่านั้น นั่นก็คือผมจะรับประกันบอลเต็งให้ 1 คู่ต่อวันครับ บินไม่เข้าเคลมได้ทันทีมีให้ที่นี่ที่เดียวครับ เฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับผมเท่านั้นนะครับ ทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้ว สามารถคลิกลิงก์หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ และก่อนที่จะไปเริ่มกันในวันนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ด้วยกันไปแบบนี้ในทุกๆวันครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ ในรายการ Segunda Division ครับ Sporting Gijón เจอกับ Castellón ในเวลา 1:30 คู่นี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้าน Sporting Gijón ที่ 0.25 ราคา 2 ที่เสมอครับ สูงต่ำกำแพง 2.5 เมตร Sporting Gijón ตอนนี้อยู่ในอันดับ 8 นะครับ มีอยู่ 12 คะแนนครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ ได้ 5 เสีย 3 ส่วน Castellón ครับ อันดับ 7 มีอยู่ 13 คะแนนด้วยกัน ฟอร์มเกมเยือน 4 นัดชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ ได้ 10 เสีย 5 ผลงานการพบกันของคู่นี้ในช่วงตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2021 นะครับ 8 นัด สปอร์ติ้งกิคอนนั้นเอาชนะคาสเตลลอนไปได้ 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 ครั้งครับ โดยในนัดล่าสุดคาสเตลลอนเอาชนะสปอร์ติ้งกิคอนไปได้ในบ้านของพวกเขา 2-0 และถ้าดูเฉพาะผลงานการเฝ้ารังของสปอร์ติ้งกิคอนครับ 4 นัดที่ผ่านมาเจ้าบ้านนั้นชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ ส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดล่าสุดของสปอร์ติ้งกิคอนพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับ 3 นัดหลังพวกเขาไม่แพ้ใครนะฮะเกมเยือนที่ไปเยือนเตเนริเฟ่เสมอไปด้วยสกอร์1-1ครับในตอนนั้นสปอร์ติ้งกิคอนยังอยู่ในอันดับที่ 15 และเตเนริเฟ่อยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางครับเกมในวันนั้นสปอร์ติ้งกิคอนในฐานะทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนนะฮะแต่ว่าเตเนริเฟ่ก็มาตีเสมอได้ในช่วงก่อนหมดเวลาไปครับส่วนเกมถัดมาเป็นเกมที่เล่นในบ้านครับเจอกับเรอัลซาราโกซาทีมอันดับ 3 ในช่วงนั้นนะฮะถือว่าสปอร์ติ้งกิคอนนั้นทำได้ดีกับการเล่นในบ้านครับเข้าบุกเข้าทำแล้วก็หาจังหวะยิงได้เยอะกว่าและก็ยังสามารถที่จะคุมเกมได้ดีครับด้วยอัตราการครองบอลที่สูงกว่าและในนัดล่าสุดไปเยือนเออีบาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1 กำลังอยู่ในช่วงที่เข้าฝักเข้าฟอร์มเลยนะครับและถ้าดูเฉพาะผลงานการเฝ้ารังของสปอร์ติ้งกิคอนครับ6นัดชนะ3เสมอ1แพ้ไป2เกมไปดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับคาสเตลลอน10นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไป6เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกม2นัดหลังนั้นทำได้ดีครับชนะมาติดต่อกันทั้ง2เกมแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บคลีนชีทได้นะครับนัดที่เจอกับเตเนริเฟ่ ทีมท้ายตารางในฐานะเจ้าบ้านผมมองว่าคาสเตลอนน่าจะทำได้ดีกว่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่าภาพรวมเกมในวันนั้น ทีมเยือนอย่างเตเนริเฟ่นั้นครองบอลได้เยอะกว่าครับส่วนนัดล่าสุดนั้นไปเยือนเอลเดนเซ่ครับในฐานะทีมเยือนก็ถือว่าพวกเขาทำได้ดีนะครับที่คุมเกมได้ดีกว่าเจ้าบ้านเอลเดนเซ่ในวันนั้น แล้วก็สามารถที่จะเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2 ครับภาพรวมผลงานเกมเยือนของคาสเตลอนก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ10 นัดนั้นชนะ 7 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมเมื่อต้องออกนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ 2.9 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกครับถ้าดูเฉพาะในรายการนี้พวกเขาไปเยือนเนี่ยแพ้เออีบาไปแค่นัดเดียวนะครับนอกนั้นชนะบุโก CF 2-0 ชนะอเมเรีย 5-2 แล้วก็ชนะเอลเดนเซ่3-2 ครับ 3 นัดหลังนั้นยิงรวมไป 10 ประตูด้วยกัน ดูมาถึงตรงนี้แล้วจะเห็นว่าทั้ง 2 ทีมกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีกันทั้งคู่ครับแถมผลงานที่ผ่านมาก็ผลัดกันแพ้ชนะมาตลอด แต่ว่าปีล่าสุดที่เจอกันนั่นคือปี 2021 ครับ วันนี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่ง 2 ทีมตอนนี้มีคะแนนห่างกันอยู่เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งกิคอนนั้นทำได้ดีครับเช่นเดียวกับคาสเตลอนทีมเยือนวันนี้ครับที่ผมก็มองว่าไม่น่ากลับบ้านไปมือเปล่า เกมในวันนี้คู่นี้น่าสนุกครับผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเสมอแบ่งแต้มกันไปค่อนข้างสูงอยู่นะฮะหรือเราอาจจะเห็นคาสเตลอนบุกมาเยือนแล้วเฉือนเอาชนะไปได้ ก็เป็นไปได้ครับขอไปบอลรองลุ้น 2 มุมดีกว่าครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองคาสเตลอนที่ 0.25 ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 ครับในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเยอรมนีเจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา 1:45 ครับคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เยอรมนีเจ้าบ้านที่ 0.75 ราคา 2 ที่ 0.5 ครับสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 เมตรตารางคะแนนตอนนี้เยอรมนีก็ยังคงรั้งอันดับ 1 ของกลุ่มนะครับมีอยู่ 7 คะแนนครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับตามมาติดๆครับอยู่ในอันดับที่ 2 มีอยู่ 5 คะแนนครับสำหรับตอนนี้ทั้ง 2 ทีมนั้นยังไม่แพ้ใครครับถือว่าเป็นตัวตึงของกลุ่มเลยนะฮะสำหรับเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์ครับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้เป็นเยอรมนีครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้ง แต่ก็เสมอไป 4 ครั้งเหมือนกันครับ แล้วก็แพ้เนเธอร์แลนด์ไป 2 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่เจอกันเยอรมนีไปเยือนครับเนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็เสมอกันไป2-2 ครับและถ้าดูเฉพาะผลงานการเจอกันในบ้านของเยอรมนี 4 นัดที่ผ่านมาจากทุกๆรายการเป็นเยอรมนีครับที่เอาชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปแค่นัดเดียวครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.3 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.8 ลูกนั่นก็เป็นไปได้สูงนะครับว่าคู่นี้เจอกันในบ้านของเยอรมนีนั้นจะไปจบที่สกอร์สูงครับและสำหรับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเยอรมนีก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับเพราะพวกเขาไร้พ่ายนะฮะชนะไป 6 เสมอไป 4 เกมครับนัดแรกในรายการนี้เปิดบ้านถล่มฮังการีไป 5-0 ส่วน 2 นัดถัดมานั้นเป็นเกมเยือนทั้ง 2 เกมนะครับไปเยือนเนเธอร์แลนด์เสมอ 2-2 แล้วก็ล่าสุดไปเยือนบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาครับเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 วันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านผมว่าน่าจะมั่นใจ สุดๆเลยแหละครับ เพราะถ้าดูจากผลงานการเล่นในบ้านของเยอรมนี 10 นัดที่ผ่านมาจากทุกๆรายการ พวกเขาชนะ 7 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปแค่ 2 เกมเท่านั้นครับ 5 นัดหลังที่เล่นในบ้านนั้น ชนะมาทุกเกมจากทุกๆรายการนะฮะ แล้วก็เก็บคลีนชีทไปได้ถึง 3 เกมด้วยกัน คะแนนเฉลี่ยต่อเกมเมื่อต้องเล่นในบ้านอยู่ที่ 2.3 ลูกครับ เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูก ส่วนเนเธอร์แลนด์ครับ 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.2 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกครับ ในรายการนี้นัดแรกพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาไป 5-2 นัดต่อมาเสมอเยอรมนี 2-2 แล้วก็นัดล่าสุดไปเยือนฮังการีครับด้วยสกอร์1-1 เกมในวันนี้ก็ต้องออกมาเยือนอีกแล้วนะครับ ซึ่งภาพรวมเกมเยือนของเนเธอร์แลนด์ครับ 7 นัดที่ผ่านมาชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 เกม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมเมื่อต้องออกไปเยือนอยู่ที่ 2.3 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูก ก็ถือว่าเกมเยือนของเนเธอร์แลนด์นั้นก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามองภาพรวมแล้ว การออกไปเยือนนัดที่ 2 ติดต่อกันก็ไม่ได้จะส่งผลดีกับทีมสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งการมาเยือนเยอรมนีที่มีฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างดุดันเนี่ยผมมองว่าเนเธอร์แลนด์นั้นน่าจะเหนื่อยอยู่ครับ อย่างที่เราเห็นในสถิติที่ผ่านมาเยอรมนีเปิดบ้านเจอกับฮังการีนั้นถล่มไป 5-0 2 นัดหลังนั้นเล่นนอกบ้านครับ ในเกมเยือนก็ไม่แพ้ใครนะฮะ วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้ง เชื่อว่าเยอรมนีนั้น ทั้งความได้เปรียบความมั่นใจ ความฟิต แล้วก็คุณภาพทีม นั้นผมดูว่าค่อนข้างที่จะเหนือกว่า แล้วก็ได้เปรียบกว่าเนเธอร์แลนด์อยู่พอสมควรเลยละครับ พอนับข้อได้เปรียบได้ถึง 3 ข้อ ประกอบกับเนเธอร์แลนด์ 2 นัดหลังนั้นแผ่วไปอย่างเห็นได้ชัดครับ เสมอมา 2 เกมติด แถมวันนี้ต้องมาเยือน ซึ่งเสียเปรียบกว่าเห็นๆนะฮะ เชื่อว่าเกมในวันนี้เป็นฝั่งเยอรมนีครับที่จะคว้าชัยไปได้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเยอรมนีที่ 0.75 คู่ที่ 3 ครับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเจอกับฮังการีในเวลา 01:45 นาทีคู่นี้จบไปมาให้ฮังการีทีมเยือนที่ 0.25 ราคา 2 ที่ 0.5 ครับ สูงต่ำกำแพงเกือบ 2.5 เมตร ตอนนี้ฮังการีกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับอยู่ในอันดับท้ายของกลุ่มเลยครับ โดยที่ฮังการีอยู่ในอันดับ 3 มีอยู่ 2 แต้มนะครับ ส่วนบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาอยู่ในอันดับ 4 ครับ และก็มีอยู่แต้มเดียว ผลงานการพบกันที่ผ่านมานัดล่าสุดพวกเขาเจ๊ากันไปนะฮะในบ้านของฮังการีครับด้วยสกอร์0-0 นั่นทำให้ภาพรวม 3 นัดที่พวกเขาเจอกันบอสเนียเฮอร์เซโกวีนายังไม่เคยเอาชนะฮังการีได้เลยนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับสำหรับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา10 นัดก่อนหน้านี้ชนะไปแค่นัดเดียวเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 8 เกมครับโดยในรายการนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้เนเธอร์แลนด์2-5 ในเกมที่ไปเยือนแล้วก็ไปเยือนฮังการีก็เสมอ 0-0 และนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับเยอรมนีแพ้ 1-2 แต่ผมมองว่าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาทำได้ดีนะครับเจอเยอรมนีแพ้ไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น ภาพรวมการเล่นในบ้าน 9 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับส่วนทางฝั่งของฮังการีครับ10 นัดที่ผ่านมาชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมในรายการนี้พวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ทำได้ดีกว่าบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาอยู่นิดนึงนะครับที่ 2 นัดหลังนั้นสามารถที่จะเสมอแบ่งแต้มกับคู่ต่อสู้ได้ ถึงแม้ว่านัดแรกจะแพ้แบบขาดลอยในนัดที่ไปเจอกับเยอรมนี โดยฟอร์มเกมเยือนของฮังการี 8 นัดที่ผ่านมานั้นชนะไป 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ ทั้ง 2 ทีมนั้นยังดูฟอร์มเอาแน่เอานอนลำบากครับ แต่สิ่งที่น่าเอามาเปรียบเทียบก็คือการที่พวกเขาได้มีโอกาสเจอกับเยอรมนีนั้นผลการแข่งขันนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ทีนี้ความได้เปรียบและความมั่นใจผมมองว่าจะตกไปอยู่ทางฝั่งของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาที่นัดล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถที่จะสู้กับเยอรมนีได้เข้มข้นแล้วก็แพ้ไปแค่ประตูเดียวเท่านั้น ส่วนฮังการีก็อย่างที่บอกนะครับว่าฟอร์มยังดูเอาแน่เอานอนลำบาก และเกมในวันนี้ก็ต้องหนีตกชั้น เพราะฉะนั้นคู่นี้ในวันนี้ถือว่าน่าจะเดือดน่าดูครับ สุดท้ายผมมองว่าเฉือนกันไม่ลงครับสำหรับคู่นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นจักรพันธ์ขอฟันธงครับรองบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาที่ 0.25 มาต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับ คู่เด็ดประจำวันนี้เบลเยียมเจอกับฝรั่งเศสในเวลา 1:45 น.คู่นี้ผมมีกิจกรรมมาฝากกันนะครับ รายละเอียดของกิจกรรมนี้ก็คือมาร่วมสนุกด้วยการทายสกอร์รวมกันนะครับ ว่าเบลเยียมเจอกับฝรั่งเศสจะจบลงที่สกอร์รวมเท่าไหร่นะฮะพิมพ์คำตอบลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับ แล้วแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมที่ผมมีมาแจกกัน 20 ตัวครับ แต่ว่าต้องส่งไปก่อนเวลา 1:45 น.ครับ ทางเข้ากลุ่มผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็สามารถที่จะแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันสะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับ แล้วเจอกันในกลุ่มครับ ส่วนคู่นี้โจทย์เปิดมาให้ฝรั่งเศสต่อเสมอครับ ราคา 2 ที่ 0.25 สูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2.5 เมตรครับตารางคะแนนตอนนี้เบลเยียมอยู่ในอันดับ 3 ของกลุ่มครับ มีอยู่ 4 คะแนนตามหลังฝรั่งเศสที่อยู่ในอันดับ 2 เพราะว่าตอนนี้ฝรั่งเศสมีอยู่ 6 คะแนนด้วยกันครับ ผลงานการพบกันที่ผ่านมา 8 นัดก่อนหน้านี้ เบลเยียมนั้นเอาชนะฝรั่งเศสไปได้แค่ครั้งเดียวครับในรายการอุ่นเครื่องเมื่อปี 2015 นะฮะ แล้วก็เสมอไป 2 แพ้ไป 5 เกมครับ โดยในนัดล่าสุดที่เจอกันในรายการนี้เป็นฝรั่งเศสที่เปิดบ้านเอาชนะเบลเยียมไปได้ 2-0 และถ้าดูเฉพาะผลงานการเจอกันในบ้านของเบลเยียม เจ้าบ้านนั้นยังไม่เคยเอาชนะฝรั่งเศสมาได้เลยทั้ง 3 นัดที่ผ่านมาครับ เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเบลเยียมครับ 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมจากทุกๆรายการ คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูกครับ นัดแรกพวกเขาเปิดบ้านชนะอิสราเอล 3-1 และก็มาแพ้ฝรั่งเศสในเกมเยือน 0-2 ครับ ส่วนนัดล่าสุดเสมอกับอิตาลีมา 2-2 เล่นเกมเยือนมา 2 นัดติดแล้วนะครับสำหรับเบลเยียมครับ ส่วนผลงานการเฝ้ารังของเบลเยียม 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไปแค่เกมเดียวจากทุกรายการ คะแนนเฉลี่ยเมื่อต้องเล่นในบ้านอยู่ที่ 2.3 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกครับส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสครับ 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูก คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกจากทุกๆรายการนะครับ นัดแรกพวกเขาแพ้อิตาลีคาบ้านครับ 1-3 แต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาชนะติดต่อกันครับที่เจอกับเบลเยียมชนะ 2-0 แล้วก็ล่าสุดไปเยือนอิสราเอลชนะไป 4-1 ครับผลงานการออกไปเยือน 8 นัดนั้นชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกครับ ความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้เบลเยียมจะไม่มีอามาดูโอนาน่า1คนนะครับที่เจ็บอยู่ ส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาในวันนี้ทางฝั่งของเบลเยียมก็คาดว่าน่าจะลงสนามกันในระบบ 4-2-3-1 นะครับยืนหน้าลาประตูเป็นชาลส์เดเกเตลาเร่ ลุยส์โอเปนดาส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสคาดว่าจะลงสนามกันในระบบ 4-3-3 ครับ มีโกโลมูอานี่ยืนหน้าล่าประตู แล้วก็มิเกลโอลิเซ่ครับรับบท playmaker ตามสูตรนะครับ คู่นี้ทาง Opta Analytics เขามองว่าเบลเยียมนั้นมีโอกาสที่จะชนะในเกมวันนี้อยู่ที่ 26% ครับ ส่วนฝรั่งเศสมีโอกาสชนะอยู่ที่ 49% แล้วก็โอกาสที่จะเสมอกันอยู่ที่ 23% ครับ แล้วทุกท่านละครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง อย่าลืมนะครับว่าคู่นี้เรามีกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวน 20 ตัวด้วยการทายสกอร์รวมกันนะครับว่าคู่นี้จะจบลงสกอร์รวมเท่าไหร่นะฮะพิมพ์คำตอบลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างช่องนี้นะครับแล้วก็แคปรูปคำตอบที่พิมพ์ลงไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยส่งไปในกลุ่มเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะฮะทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วและอย่าลืมส่งก่อน 1:45 หรือว่าก่อนคู่นี้จะเริ่มคิกออฟกันนะครับส่วนแนวทางของคู่นี้ผมขออนุญาตส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับหวังว่าจะได้เจอกับทุกท่านในกลุ่มนะครับคู่ที่ 5 ครับยังอยู่ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกอีกคู่หนึ่งครับอิตาลีเจอกับอิสราเอลในเวลา 1:45 น.คู่นี้จบไปมาให้อิตาลีที่ 1.75 ครับราคา 2 ที่ 2 ลูกสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 เมตรนะครับอิตาลีตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับในกลุ่มนะฮะมีอยู่ 7 แต้มครับส่วนอิสราเอลยังไม่มีคะแนนเลยครับอยู่ในอันดับ 4 นะฮะแข่งมา 3 นัดแพ้ทั้ง 3 นัดเลยครับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 3 นัดก่อนหน้านี้จากทุกๆรายการอิตาลีนั้นเอาชนะอิสราเอลมาได้ทั้ง 3 เกมนะครับด้วยสกอร์ 3-1 1-0 แล้วก็ 2-1 ส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของอิตาลีครับ 10 นัดก่อนหน้านี้ชนะ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกครับเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูกในรายการนี้นัดแรกพวกเขาไปเยือนฝรั่งเศสเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 นัดที่ 2 ไปเยือนอิสราเอลครับเบียดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และล่าสุดเสมอกับเบลเยียมในบ้านตัวเองครับ 2-2 ภาพรวมผลงานการเฝ้ารัง 8 นัดไม่แพ้ใครครับชนะ 6 เสมอ 2 คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.3 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูกครับส่วนฝั่งของอิสราเอลครับ 10 นัดที่ผ่านมาทุกๆรายการเนี่ยชนะไป 2 เกมเสมอไป 1 แพ้มากไปถึง 7 เกมครับในรายการนี้นัดแรกไปเยือนเบลเยียมแล้วแพ้กลับมา 1-3 หลังจากนั้น 2 นัดครับเล่นในบ้านแพ้อิตาลี 1-2 แพ้ฝรั่งเศส 1-4 ทำให้คะแนนเฉลี่ยต่อเกม 10 นัดที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 1.2 ลูกครับแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2 ลูก ฟอร์มเกมเยือน 9 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการนั้นชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้อิตาลีไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาส่วนทางฝั่งของอิสราเอลครับแมเนอร์โซโลมอนนั้นยังต้องพักรักษาตัวยังไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้นะครับรวมไปถึงเอลิดาซากองหน้าดอเทกมันอีก 2 คนด้วยนะครับครับว่าวันนี้ทางฝั่งของอิตาลีจะลงสนามกันในระบบ 3-5-2 ครับฝากความหวังไว้ที่แดน่าอย่างโจโคโมรัสปาโดรีและก็มาเตโอเรตกีครับส่วนอิสราเอลคาดว่าจะลงสนามกันในระบบ 3-4-2-1 ในรุกจะมีออสการ์กลูกับออมรีกอเดมันครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับโดยมีศูนย์หน้ารับประตูเป็นไทบริโบครับจากฟิลาเดลเฟียยูเนียนเป็นความหวังของทีมในวันนี้ครับถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาอิสราเอลนั้นยังไม่สามารถหาชัยชนะได้เลยครับในรายการนี้แพ้มาทั้ง 3 เกมโดนยิงไปรวมทั้งหมด 9 ประตูด้วยกันทำให้ผมมองว่าอิตาลีนั้นดูดีกว่าเห็นด้วยกันกับผมไหมครับนัดล่าสุดนั้นการเสมอกับเบลเยียมก็ต้องบอกว่าก็ไม่ง่ายนะครับกับการเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนแล้วก็โดนเบลเยียมไล่ตามมาตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายและถ้าเทียบอิสราเอลนั้นเล่นในบ้านมา 2 นัดติดก็ยังแพ้คาบ้านวันนี้ออกมาเยือนอิตาลีที่คุณภาพทีมของอิตาลีนั้นแข็งแกร่งกว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละครับผมมองว่าโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงเลยแหละครับเชื่อว่าเกมในวันนี้ยังไงอิตาลีก็ชนะแน่ๆแหละครับขอไปลุ้นอิตาลีให้ยิงเยอะดีกว่าครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงอิตาลีที่ 1.75 แต่ถ้าไม่มั่นใจผมแนะนำไปสกอร์สูงครับคู่ที่ 6 ครับในรายการ ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเดอรี่ซิตี้เจอกับสลิโกโรเวอร์ในเวลา 1:15 น.ครับโดยที่คู่นี้จวดประมาให้เดอรี่ซิตี้ที่ 1.25 สูงต่ำกำแพงเกือบ 3 เมตรเดอรี่ซิตี้ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 3 นะครับมีอยู่ 51 คะแนนครับฟอร์มการเล่นในบ้าน 16 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 2 ได้ 32 เสีย 15 ครับส่วนสลิโกโรเวอร์สอันดับ 6 ครับมีอยู่ 47 คะแนนฟอร์มเกมเยือน 16 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 8 ได้ 18 เสีย 33 ครับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้เดอรี่ซิตี้นั้นเอาชนะสลิโกโรเวอร์สไปได้ 2 ครั้งเสมอมากไปถึง 4 แล้วก็แพ้ไป 4 ครั้งด้วยกันครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูกแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 1.3 ลูกครับนัดล่าสุดเจอกันเมื่อไม่นานนี้เองครับเดอรี่ซิตี้ไปเยือนสลิโกโรเวอร์แล้วก็แพ้กลับมา 1-2 ครับก่อนหน้านั้นเสมอกันไปในบ้านของเดอรี่ซิตี้2-2 ครับทำให้ภาพรวมการพบกันเฉพาะที่เจอกันในบ้านของเดอรี่ซิตี้เนี่ยเจ้าบ้านนั้นชนะไป 3 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับจบด้วยการเสมอกันค่อนข้างบ่อยนะฮะคู่นี้ครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูกแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูกครับส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเดอรี่ซิตี้10 นัดก่อนหน้านี้ชนะไป 4 เกมเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.6 ลูกส่วนมากจบด้วยสกอร์ต่ำนะครับสำหรับเดอรี่ซิตี้ครับและฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าเหนียวใช้ได้ครับ9นัดที่ผ่านมาชนะ 6 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครในบ้านครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.2 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.4 ลูกครับทั้งฝั่งของเซลิโกโรเวอร์สครับ 10 นัดที่ผ่านมานั้นชนะไป 4 เกมเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกครับนัดล่าสุดเป็นรายการกระชับมิตรสโมสรนะครับเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงจากสกอตแลนด์ครับเซลติกถือว่าทำได้ดีครับเกือบเสมอกันไป2-2 แต่สุดท้ายเซลติกนั้นก็เบียดเอาชนะไปได้ในช่วงนาทีบาปเนี่ยฮะทำให้เซลติกชนะไป3-2 ผมมองว่าทำได้ไม่เลวครับสำหรับซิลิโกโรเวอร์สในนัดที่ผ่านมาที่เจอกับจ่าฝูงจากสกอตแลนด์นะฮะส่วนผลงานเกมเยือนของพวกเขาครับ9 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 5 คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.4 ลูกวันนี้ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านเดอรี่ซิตี้จะไม่มีชื่อของคาเมรอนดูมิกันนะครับเซนเตอร์แบ็กของทีมรวมไปถึงแดเนียลเคลลี่ครับปีกขวานั่นหมายความว่าแนวรับและก็แนวรุกขาดไป 2 คนครับส่วนทางฝั่งของซิลิโกโรเวอร์สไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาถ้าดูจากฟอร์มแล้วก็ความได้เปรียบในด้านต่างๆก็ยังมองว่าเดอรี่ซิตี้นั้นมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้อยู่แต่ว่าซิลิโกโรเวอร์สนั้นไม่น่าแพ้แบบขาดลอยครับเพราะโดยสถิติแล้วประกอบกับผลงานการเจอกันที่ผ่านมาในบ้านของเดอรี่ซิตี้พวกเขามักจะจบด้วยการเสมอกันอัตราส่วนครึ่งๆเลยนะฮะแถม3นัดที่ผ่านมาที่เจอกันในปี 2024 นี้เดอรี่ซิตี้ยังไม่เคยเอาชนะซิลิโกโรเวอร์สมาได้เลยครับผมเลยมองว่าโจทย์ที่เดอรี่ซิตี้ได้มาตอนนี้ค่อนข้างสูงไปไม่น่าจะผ่านโจทย์ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับรองซิลิโกโรเวอร์สที่ 1.25 ไปกันที่คู่ที่ 7 ครับโบฮีเมียนส์เจอกับเซนต์แพทริกแอตเลติกในเวลา 1:45 น.คู่นี้โจทย์เปิดมาให้เซนต์แพทริกแอตเลติกในฐานะทีมเยือนต่อเสมอนะครับสูงต่ำกำแพง 2.5 เมตรตอนนี้โบฮีเมียนส์อยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางครับมีอยู่ 37 คะแนนฟอร์มการเล่นในบ้าน 16 นัดพวกเขาชนะไป 4 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 16 เสีย 21 ครับส่วนเซนต์แพทริกแอตเลติกอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับมีอยู่ 47 คะแนนครับฟอร์มเกมเยือน 16 นัดชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 6 ได้ 17 เสีย 19 ผลงานการพบกันที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้โบฮีเมียนนั้นชนะเซนต์แพทริกแอตเลติกไป 2 ครั้งเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 4 ครั้งครับ 2 นัดที่เจอกันล่าสุดเนี่ยทั้งเกมในบ้านและนอกบ้านนะครับโบฮีเมียนส์นั้นเสมอเซนต์แพทริกแอตเลติกไป 2-2 แล้วก็ 0-0 ครับตามลำดับและถ้าดูเฉพาะผลงานการเจอกันในบ้านของโบฮีเมียนส์ครับ 10 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการโบฮีเมียนส์นั้นชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้มากไปถึง 6 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.9 ลูกครับและสำหรับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของโบฮีเมียนส์เนี่ย 10 นัดก่อนหน้านี้จากทุกรายการชนะไป 3 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับ 2 นัดหลังไม่ชนะใครนะครับ เจอกับเดอรี่ซิตี้แพ้คาบ้าไป 0-2 และล่าสุดไปเยือนก็เสมอไป 1-1 ครับ ภาพรวมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกครับ เล่นในบ้าน 2 นัดหลังนั้นทำประตูไม่ได้เลยนะครับ ที่เจอกับดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับแพ้ 0-1 แล้วก็แพ้เดอรี่ซิตี้ 2 ภาพรวม 10 นัด ชนะแค่ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมเมื่อต้องเล่นในบ้านนะครับ คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูก นั่นทำให้เห็นว่าโบฮีเมียนส์นั้นก็ไม่ได้มีผลงานการเฝ้ารังที่น่ากลัวแต่อย่างใดครับ ไปกันต่อที่ฟอร์มของเซนต์แพทริกแอตเลติกกันบ้างครับ 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ไปแค่นัดเดียวกำลังร้อนแรงเลยนะฮะ คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูกครับ ส่วนฟอร์มเกมเยือนของเซนต์แพทริกแอตเลติก 9 นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกครับ ความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ทางฝั่งของโบฮีเมียนเจ้าบ้านครับจะไม่มีชื่อของเจมส์ อากินดาเด เจมส์แม็กมานัส คีธบัคลีย์ ลีคาวาน่า และโรเบิร์ตคอนวอลครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเซนต์แพทริกแอตเลติกติดโทษแบนอยู่ 1 คนครับ เจมี่เลนนอนแดนกลาง รวมไปถึงเซียนคาวาน่าและโรมันพาเมอร์ครับแนวรุก 2 คนเลยนะครับ เจอกัน 2 นัดล่าสุดโบฮีเมียนนั้นเสมอกับเซนต์แพทริกแอตเลติกไปในบ้าน 2-2 แล้วก็ไปเยือนเซนต์แพทริกแอตเลติกมาล่าสุดเสมอไป 0-0 ครับ และฟอร์มช่วงหลังของเจ้าบ้านโบฮีเมียนส์นั้นยังหาความแน่นอนลำบากเลยนะครับ ฟอร์มไม่ชัดครับว่าจะไปทางไหนดี แพ้ชนะสลับกันมาหลายแมตช์แล้วสวนทางกับเซนต์แพทริกแอตเลติกครับที่ยิ่งเล่นเหมือนจะยิ่งดีนะครับ พวกเขาชนะติดต่อกันมาจากทุกๆรายการเนี่ยรวมแล้ว 7 นัดด้วยกัน ฟอร์มดีทั้งเกมเหย้าเกมเยือนเลยเลยครับ ถึงแม้ว่าแนวรุกจะมีตัวเจ็บกันอยู่ 2-3 คน แต่ก็ยังเชื่อว่าโมเมนตัมของเกมในวันนี้ก็น่าจะยังอยู่กับทางฝั่งของเซนต์แพทริกแอตเลติกครับ เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถที่จะชนะติดต่อกันได้เป็นนัดที่ 8 ในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเซนต์แพทริกแอตเลติกต่อเสมอ มาถึงคู่ที่ 8 นะครับ คู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับอาร์เจนตินาพรีเมียร์บีเนชั่นแนลครับแอตเลติโกแอตแลนตาอันดับที่ 21 นะครับ พบกับเดปอร์ติโวมาดริดอันดับ 6 นะฮะ ในเวลา 7:10 น.ครับ คู่นี้โจทย์เปิดมาให้แอตเลติโกแอตแลนตาต่อเสมอ สูงต่ำกำแพงเกือบ 2 เมตรครับแอตเลติโกแอตแลนตาตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 21 ครับ มีอยู่ 47 คะแนน ฟอร์มการเล่นในบ้านที่ผ่านมาของพวกเขา 17 นัด ชนะ 7 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ 3 เกมได้ 15 เสีย 9 ครับ ส่วนเดปอร์ติโวมาดริดอันดับ 6 ครับ มีอยู่ 59 คะแนน ฟอร์มเกมเยือน 17 นัดที่ผ่านมาชนะไป 7 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับ ได้ 12 เสีย 10 สำหรับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา 4 นัดก่อนหน้านี้แอตเลติโกแอตแลนตานั้นเอาชนะเดปอร์ติโวมาดริดไปได้ 1 ครั้งครับ แล้วก็เสมอไป 1 แพ้ไป 2 ครั้ง โดยในนัดล่าสุดเจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่เล่นในบ้านของเดปอร์ติโวมาดริดครับ เจ้าบ้านนั้นถล่มไป 3-0 ส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของแอตเลติโกแอตแลนตาครับ 10 นัดที่ผ่านมา พวกเขาชนะไป 4 เกมเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับ คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูก นัดล่าสุดไปเยือนครับแพ้แอตเลติโกราเฟล่ามา0-2 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะซันเทโมไป 2-0 ครับถ้าดูเฉพาะผลงานการเฝ้ารังของแอตเลติโกแอตแลนตาจะเห็นว่า 10 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไป 5 เสมอ 4 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.4 ลูก เมื่อต้องเฝ้ารังนะครับ 4 นัดล่าสุดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครในบ้านครับชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 1 เกมครับในขณะที่เดปอร์ติโวมาดริดครับ 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 7 เสมอ 3 ไร้พ่ายครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.1 ลูก ฟอร์มเกมเยือนก็ดูดีเช่นกันครับ 9 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไปแค่เกมเดียว คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.6 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.2 ลูกครับ ความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ทั้ง 2 ทีมไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดครับ ถ้าดูจากผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเดปอร์ติโวมาดริดทีมเยือนวันนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะรักษาโมเมนตัมของพวกเขาเอาไว้ได้อย่างดีเลยแหละครับ ส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกแอตแลนตาจุดเด่นก็น่าจะอยู่ที่ฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาเองนะฮะที่ไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดภาพรวม 10 นัดนั้นแพ้ไปแค่นัดเดียวที่เจอกิมนาไซเมโดซ่าครับโดยที่เจอกันนัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นเดปอร์ติโวมาดริดครับที่เปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกแอตแลนตาไปได้ด้วยสกอร์3-0 ถ้าดูสถิติทางเทคนิคในวันนั้นถือว่าอัตราการครองบอลของทั้ง 2 ทีมนั้นพอๆกันเลยครับการเข้าบุกเข้าทำเป็นทางฝั่งของแอตเลติโกแอตแลนตาในวันนั้นที่ทำได้เยอะกว่าแต่ว่าเดปอร์ติโวมาดริดนั้นคมกว่าครับแล้วก็เอาชนะไปได้ในที่สุดวันนี้กลับกันครับเดปอร์ติโวมาดริดต้องมาเยือนแอตเลติโกแอตแลนตาเจ้าบ้านนั้นมีผลงานการเฝ้ารังที่ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเดปอร์ติโวมาดริดก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าฟอร์มดีรักษาโมเมนตัมเอาไว้ได้ดีผมก็เชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะกลับบ้านไปมือเปล่าครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเดปอร์ติโวมาดริดที่เสมอขออนุญาตสรุปแนวทางประจำวันนี้ให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่แรกครับในรายการเซกุนดาดิวิชั่นสปอร์ติ้งกิคอนเจอกับคาสเตลอนในเวลา 1:30 คู่นี้เรารองคาสเตลอนที่ 0.25 สกอร์ต่ำครับคู่ที่ 2 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเยอรมนีเจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา 1:45 คู่นี้เราไปเยอรมนีที่ 0.75 สกอร์สูงครับคู่ที่ 3 บอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเจอกับฮังการีในเวลา 1:45 คู่นี้รองบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาที่ 0.25 ครับคู่ที่ 4 คู่เด็ดประจำวันนี้ครับเบลเยียมเจอกับฝรั่งเศสในเวลา 1:45 นาทีรบกวนไปติดตามแนวทางของคู่นี้กันได้ในกลุ่มของเราครับผมจะส่งให้เฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก่อน 2 ทุ่มครับถ้ายังไม่ได้ร่วมกลุ่มเดียวกันสามารถคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเข้าร่วมกลุ่มเดียวกันกับพวกเราได้เลยครับหรือจะแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับอ๋อและอย่าลืมนะครับว่าคู่นี้เรามีกิจกรรมทายสกอร์รวมด้วยเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมที่ผมมีมาแจกกันวันละ 20 ตัวครับเพียงแค่ทายผลกันเข้ามาครับว่าเบลเยียมกับฝรั่งเศสสกอร์รวมในคู่นี้เมื่อหมดเวลาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพิมพ์คำตอบลงไปใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปรูปคำตอบเนี่ยส่งไปในกลุ่มครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กับทีมงานของเราก่อนเวลา 1:45 น.ครับขอให้ทุกท่านโชคดี ได้เสื้อไปใส่ฟรีๆกันนะครับ คู่ที่ 5 ครับ อิตาลีเจอกับอิสราเอลในเวลาตี 1:45 คู่นี้เราไปอิตาลีที่ 1.75 สกอร์สูงครับ คู่ที่ 6 ครับ ในรายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเดอริซิตี้พบกับซิลิโกโรเวอร์สในเวลาตี 1:15 นาทีคู่นี้รองซิลิโกโรเวอร์สที่ 1.25 สกอร์สูงครับ คู่ที่ 7 โบฮีเมียนส์พบกับเซนต์แพทริกแอตเลติกในเวลาตี 1:45 คู่นี้ไปเซนต์แพทริกแอตเลติกต่อเสมอครับ และคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายประจำวันนี้อาร์เจนตินาพรีเมียร์บีเนชั่นแนลครับในเวลา 7:10 นาทีแอตเลติโกแอตแลนตาพบกับเดปอร์ติโวมาดริดคู่นี้เราไปกันที่เดปอร์ติโวมาดริดที่เสมอสกอร์ต่ำนะครับและนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันนี้ครับมีคู่ไหนอยากได้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะไปพูดคุยกันต่อได้ในกลุ่มของเราครับทางเข้ากลุ่มผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้ว วันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วนะครับพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่และอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบ และสำหรับท่านใดที่มาร่วมสนุกกับการทายสกอร์รวมในคู่เด็ดของเราก็ขอให้โชคดีได้เสื้อไปใส่กันด้วยนะครับและพรุ่งนี้กลับมาพบกับจักรพันธ์ฟันธงได้ใหม่ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ